อุ้ยพี่น้อย L ครับตัวนี้ L แม่แป้งตัวนี้ให้พี่น้อยไหมล่ะครับพี่น้อยพาราหกเก้าเอาไหมแม่แป้งให้พี่น้อยไหมครับ
ระวังว่า
ตัวนี้แม่แป้งให้พี่น้อยไหมครับตัวนี้
ทำไมคุณถึงไม่พูด
เพื่อนอยู่ข้างนอกครับได้อ่ะพี่น้อยแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่น้อยตัวนี้ผมให้พี่น้อยก็ได้ พี่น้อยหกเก้าศูนย์แคปกดหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมส่งรูปไปทางนี้นะครับ นี่โอเคขอบคุณครับผม เหลือเจ็ดตัวอีกเจ็ดตัวพอดีแหละพี่แพรรี่มาพอดีอ่ะ เดี๋ยวผมเขียนก่อน เด้อน้อง นางเอ๋ย เดี๋ยวพอจบอันเนี้ยผมมีอะไรดีๆมาแนะนำเป็นเรื่องที่ดีมากครับมี เอ็กซ์ แอล ไหมครับมีครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ <laughs> ขอโทษอย่าสาบหนูนะหนูยอมไม่มีไม่มีไม่มีใครสาบหรอก ไม่มีใครสาบหรอก <laughs> ไม่มีหรอกจริง โอเคเรียบร้อยนะครับพี่น้อยเรียบร้อย ใช่ไหมครับ โอเคตัวไปต่อครับอีกนิดนึงจะหมดแล้ว อ่ะสุ่มๆแล้วกัน โอ้โห สีอ่ะ โอ้โหดูสีดิใหม่มาก เกินไปไหมเกินไปเปล่า โอ้โหพี่ดู โอ้โหดูความใหม่ของมันดิ My God โอ้โห โคตรสุด My God อู้ไซส์ M ไซส์ M โอ้โหผู้หญิงราคานี้เหมาะอะ สีมันออกเป็น สีสีในกล้องเลยครับเป็นสีกรมแบบโอ้โหใหม่มาก มือหนึ่งครับพี่อ่ะหนึ่งเลย เพราะเพราะว่าผมเพิ่งแกะเลย โอ้โหโคตรงามอ่ะอ่ะตัวนี้ M ครับ M ตัวนี้ใครรับเอาไปเลยครับโอ้ หกเก้าศูนย์หวาราคาน้อยมากเอาเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์ พิมพ์ชื่อรับเลยพารามาเลยครับหกเก้าศูนย์ M ตัวนี้จบเลย อ่ะพี่เดือนหกเก้าศูนย์ครับผมเรียบร้อยพี่เดือนแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับโอ้โห สวยจริงดูดิ ไวมาก ดูดิ อูราคานี้จบ พี่เดือนรีบๆเลยครับ แท้ครับบอกเลยว่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ไม่มีไม่ไม่แท้นะครับแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ พี่เดือนแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะครับ ใช่ถ้าตัวนี้ใหญ่ก็คือพีคแบบจบเลยอ่ะ พี่เดือนอยู่ไหมครับพี่เดือน อ๋อพี่เดือนเรียบร้อยโอเคขอบคุณมากครับ ใช่เป็นภาพวงโอ้โหพี่เดือนคุ้มเลยตัวเนี้ย อ่ะผ่าน สักครู่นะ โอ้โหแล้วกดขายขายราคาเนี้ย คุ้มอ่ะ จริง อ่ะอยากได้สีไหนมา เอาแบบตัวเมื่อกี้อ่ะได้ได้ เนี่ยครับ คนชื่อเดือนได้ก่อนค่ะโอ้พี่เดือนผมเรียบร้อยแล้วครับนี่นะ นี่นะครับอย่าลืมโยนรูปไปนะครับอย่าลืมโยนรูปไปตรงนี้นะครับ เออ เอาเครื่องน้องเป็นหลักใช่ครับเอาเครื่องผมเป็นหลักโอ้โห โอ้โหเสื้อครูกีฬาเลยอ่ะ โอ้ไซส์ L ไซส์ L ไซส์ L โอ้โห L พี่อุ้ยสวยมาก อุ้ย เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ L เอ็กซ์ แอล ใส่ได้เลยอ่ะตัวนี้ใครรับเอาไปเจ็ดเก้าศูนย์ครับจบเลยตัวนี้ L เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ครับ พิมพ์ชื่อตามด้วยพารามาเลยครับ โอ้พี่วันชัยโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่วันชัยพี่วันชัย แคปแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่อุ้ยขอบคุณครับผม พี่หมอนพี่หมอนไม่ทันนะครับพี่พี่ต้องพิมพ์ชื่อเร็วกว่านี้นิดนึง โอ้โห สวยมากเดี๋ยวใส่ไปกทมเลยครับตัวเนี้ย ใส่ไปหาพี่แพรเลยโอ้โหสวยจัด ขอบคุณมากครับผม เก่าว่าคุณอย่างงาม ดีใจมาก แล้วตัวที่แล้วอ่ะฟอร์ดก็ใส่ไปกทมเหมือนกัน ที่พี่วันชัยเอฟให้มา ขอบคุณครับผม อู้สวยมาก อู้ ดีใจมาก สวัสดีค่ะน้องสวัสดีครับ พี่วันชัยน่ารักมาก จริงครับจริง โอ้คุ้มเลยอ่ะ อ่ะมีคนขอตัวแบบเมื่อกี้ I like TikTok I like TikTok I love TikTok ครับ ฉันรักพี่วันชัยอ้าว จะมาจีบกันในไลฟ์เหรอ มี M สีขาวหรือสีครีมไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมหาให้นะ อ่ะ สีกรม ให้ดูนะครับให้ดูใกล้ๆแบบใกล้ๆเลยนี่แบบนี้นะครับ อรดอนะอรดอนะ พี่วันชัยน่ารักมากค่ะตัวนี้ไซส์อะไรเอ่ย ไหนวะไหน สี่สองสี่สี่ สี่สองสี่สี่ครับ สี่สองสี่สี่ครับ M ครับ เอ็ม แอล โอ้โห L M L ครับตัวนี้ M L อ่ะตอนนี้ใครรับเอาไปแค่นี้พออุ้ย feel คูพละมาก นกหวีดด้วยนี่ แบบนี้ไว้ติดนกหวีด นี่ แบบนี้เลย นี่จบเลย จบตัวนี้ใครรับเอาไปเลยครับหกเก้าศูนย์แค่นี้พอ เอ็ม แอล ครับใส่ได้สบายมาก จริงจบเลย โอ้โห พี่แนนหกเก้าศูนย์โอเคครับผมพี่แนนแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ สวยมาก โอ้โห มีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับแต่ว่าสภาพแบบใหม่มากแล้วก็เป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ได้รับมานะครับเป็นร้านที่แบบเออได้มาจากร้านดีเลยครับแต่ผมบอกร้านไม่ได้ครับจริง โอเคขอบคุณมากครับแต่ถ้าไปที่ถ้าพี่ไปซื้อที่ ตึกแดงอ่ะบอกเลยว่าราคาแรงกว่านี้มากๆเพราะว่าฝากไปกับพี่แพรรี่รอบไปแล้วอ่ะเสื้อตัวหนึ่งผมซื้อหมด สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตัวหนึ่งแค่ตัวเดียวนะครับบอกเลย ขอบคุณมากครับเรียบร้อย พี่แนนเรียบร้อย โอเคครับพี่แนนเรียบร้อยครับอ่ะจะครบตัวแล้วจะครบตัวแล้วอีกนิดเดียวจะครบตัวแล้วครับ อุ้ยจริงจริงครับแจกทุกตัว อืมหอม แนนเอาไปหกเก้าพอ นี่ พอเอาแค่นี้พอครับ อ่ะอีกสักนิดหนึ่งไป และปาฟาดูห้องไพ่พงพี่เคยังครับยังครับตอนนี้ผมรอพี่แพร รอคุณพี่แพรรี่อยู่ ทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นใหม่ได้ไหม ผมขอขึ้นใหม่ได้ไหมแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นใหม่นะครับแป๊บหนึ่งเป็นเป็นของ เอ็กซ์ แอล ครับ
ถาม
เอ็กซ์ แอลนะครับตัวนี้
เดี๋ยวทำไม
เอ็กซ์ แอล นะ
แต่รู้สึกกำลังร้อน
อันนี้มือสองนะคะมือสองนะตัวนี้มือสองนะครับ โอ้ อ่ะตัวนี้เอาไปห้าเก้าศูนย์พอครับ ตัวนี้เอาไปห้าเก้าศูนย์พอซิปตรงนี้นิดหนึ่งครับนิดเดียวนี่ แค่ซิปอ่ะตรงนี้นิดเดียวครับ แค่ซิปนะที่เหลือโอเคหมดใส่แบบนี้เลยสวยมาก หล่อมากเลยค่ะอุ้ยใครได้คนแรกเนี่ย ห้าเก้าศูนย์ I love TikTok ครับพี่บ๋อมครับพี่บ๋อมอ่าโอเคพี่บ๋อมแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ พี่บ๋อมพี่บ๋อมแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะครับ โอ้โหสวยเนาะ โอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมส่งรูปไปตรงนี้นะพี่ตรงนี้เลย โอเคครับ I love TikTok ครับเอออย่าลืมพูด I love TikTok ด้วย พาราจากพาราโอเค ขอบคุณครับ พี่บ๋อมห้าเก้า โอ้หมดแล้ว หมดแล้วเนี่ยทำไงดี ใจ เจ้า อ่ะ มาครับตัวนี้เป็น สีเทาครับ ได้หมดพลังแล้ว พิมพ์พาราเป็นตัวหนังสือโอเคนี่โอ้โห พี่ดู สวยมาก ใหม่มาก โอ้โหเอ็ม ซิงเป็ด อ่ะใครเร็วใครได้ครับตัวนี้ เอ็ม ครับโอ้โหพี่มาวินหกเก้าศูนย์โอเคเอาเลยพี่ตัวนี้เอาไปเลยครับ พี่มาวินโคตรเร็วอ่ะ อ่ะพี่พี่มาวินแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่มาวิน เอ็ม ครับตัวนี้ เอ็ม โอ้โห คนหล่อพี่เมย์ไม่ทันครับพี่เมย์ พี่มาวินมาคนแรกเลยครับ โอ้โห มาวินหกเก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้คือมาวินไหนวะขอดูหน่อยใช่ใช่มาวินไหม ใช่น้องมาวินไหม โอเคเรียบร้อยมาวิน ขอบคุณครับ ตัวนี้มาวินได้ไปนะครับตัวนี้มาวินได้ใช่ค่ะเอาจริงเหรอมาวินที่อยู่โรงเรียนอะนะ มาวินที่เป็น อะคาเดมี่ปะ ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ เอาไม่ใช่เหรอ เอาผิดคนซะแล้ว อ๋อคุณหนุ่มแหม่มรอดูอยู่นะครับโอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ <laughs> อ่ะของคุณหนุ่มแหม่มนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะอันนี้ของคุณหนุ่มแหม่มนะครับอันนี้ไม่ได้เปิดนะตอนแรกผมจะแพ็คแบบนี้ให้เลย แบบนี้ไปแกะเลยก็ได้ไม่เป็นไร คุณหนุ่มแหม่มเนี่ย นี่ครับ นี่นะของคุณหนุ่มแหม่มนะครับ I love TikTok ครับ I love TikTok คุณหนุ่มแหม่มนะครับตัวนี้นะครับ สวยมาก โอเคเรียบร้อยสวยสวยสีสวยจังโอเคครับใกล้หมดแล้วครับอ่ะ เรียบร้อย ตัวนี้นะอ่ะตัวต่อไปนะครับ อุ้ยใกล้หมดแล้วเนี่ยเอาแค่นี้พอ หมดอันนี้พอละหมดเลย อืม หมดอันนี้พอแล้วหมดอันนี้พอแล้ว อ่ะมาครับตัวนี้ไป สีสวยปังๆนะครับขอบคุณมากครับ พี่แพรรี่มายังพี่แพรรี่มายัง อันนี้ด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหน้าโอ้ my god พอมอพี่ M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  พี่โอ้โหใส่มาเลยเหรอ ใครใส่มาก่อนครับ ใครใส่มาก่อนครับเมื่อกี้ใครใส่มาก่อนดูให้ผมหน่อยผม อ่ะใครรับตัวนี้ M ครับหกเก้าศูนย์รับไปเลยครับราคานี้ โอ้โห M พี่เอ้ย ใครใส่มาก่อนครับเมื่อกี้ อ่ะพี่แอน พี่แอนแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ โอ้โหสวยเนาะ พาราครับคุณแอนแคปแล้วกดหนึ่งนะครับคุณแอน โอ้โหงามโพด โอเคครับขอบคุณมากครับคุณแอน สวยกริบเลย สวยมาก คุณแอนนะครับคุณแอน แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมา เหลือแค่นี้นะครับทุกคน เหลือแค่นี้สุดท้ายแล้วห้าตัวสุดท้ายครับห้าตัวสุดท้าย มาไหนๆก็ไหนๆเอาให้หมดไปเลยห้าตัวสุดท้ายเท่านั้น แล้วก็ผมก็จะนั่งรอพี่แพรรี่ละ ไม่ ไม่ซึมครับไม่ซึมไม่ซึมครับ นี่ ไม่ซึมครับ ผม ผมทำทุกรอบเลยครับ อ่ะอันนี้เป็นของนี่นะครับของโนบอกว่าไง ประมาณแต่ว่าไม่ทุกตัวนะ เออเดี๋ยวให้แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนอ่ะตัวนี้ใครรับเอาเลยครับห้าเก้าศูนย์อ่ะ M ครับ M L แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะทุกคน มีใครรับไหมครับตัวนี้ นี่ เอาไปห้าเก้าศูนย์ครับ I love TikTok มีใครรับไหมครับมีอยู่ใช่ไหมครับ อ่ะพี่ฟ้าฮาลีพี่ฟ้าฮาลีแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับตัวนี้ พี่ฟ้าฮาลีแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งหรือเวลาเราไม่ตรงกัน เฮ้ยเจ๊ อ่ะพี่ฟ้าฮาลีแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะตัวนี้นะ I love TikTok I love TikTok ขอบคุณมากครับผมพี่ฟ้าฮาลี สวยเรียบดูอ่ะเหลือสี่ตัวสุดท้ายแล้วครับเหลือสี่ตัวสุดท้ายแล้ว อันนี้พี่ฟ้าฮาเลได้สีนี้ไปเลยครับ อ่ะมาครับ สี่ตัวสุดท้ายแล้วสี่ตัวสุดท้ายแล้ว สี่ตัวสุดท้ายแล้วครับทุกคน I love TikTok I love TikTok I love TikTok ทุกคนนะพี่ไม่ได้กลับมาแล้วบอกด้วยนะครับโอ้ยอันนี้เป็นผ้าครับ อันนี้เป็นแบบผ้าครับทุกคน ไม่ใช่ผ้าวอร์มนะครับเป็นผ้าครับตัวนี้งามอยู่นะ L ครับ อุ้ยสวยเนาะ เดี๋ยวดูไซส์ก่อน L ครับ L X L ครับ สวยมาก รอนางเอก ถูกครับ รอนางเอก อ่า นี่เลยครับ L ตัวนี้ใครรับเอาไปเลย ตัวนี้ผมขอเจ็ดหนึ่งศูนย์พิมพ์ชื่อตามด้วยรหัสพาราเลยครับเจ็ดหนึ่งศูนย์เท่านั้น L X L ครับตัวนี้ I love TikTok ครับ I love TikTok เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับพี่ตัวนี้งามจริงเป็นผ้าดีด้วย พ่อค้าขายเก่งจังครับ อืม นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง น้องลืมบ่อยใช่ครับ อ่ะตัวนี้ใครรับเอาพารานี้ไปเลยครับ อ่ะลดให้ไปเหลือหกเก้าศูนย์นี่แหละราคานี้แหละ พอให้มันได้วันนี้พอ ให้มันหกเก้าศูนย์แค่นี้พอครับ จบเลยตัวนี้ L X L ใส่ได้ครับ ผมสูงร้อยแปดสิบอะ แม่เหน่ง โอเค พี่เหน่งครับ พี่เหน่ง พี่เหน่งหกเก้าศูนย์แคปแล้วกดหนึ่งเลยครับผม ขอบคุณครับ พี่เหน่งหกเก้าศูนย์ครับผม พี่เหน่งโอเคขอบคุณมากครับผม พี่เหน่งเหลือสามตัวสุดท้ายแล้วนะ สามตัวสุดท้ายแล้วนะครับสามตัวสุดท้ายแล้ว พอแล้ว วันนี้ คุณเหน่งนะครับ คุณเหน่ง
สบายดีอยู่แม่นบ่ ดีบ่ชีวิตใหม่ ส่วนอ้ายบ่ปานใด ยังตัดใจบ่ได้อยู่
อ่ามาครับ สามตัวสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับสามตัวสุดท้ายจริงๆไม่มีอีกแล้ว ตอนนี้ อุ้ยตัวนี้พัดลม พัดลมพัดลม โอ้สวยว่ะ จึงจึงเลย เป็นของอรดอนะครับอรดอ วันนี้พ่อค้าอารมณ์ดีจริงๆที่สุดครับ อุ้ยใส่ได้สองด้านเหรออย่าว่าโอ้ด้านเดียวอุ้ยข้างในเป็นผ้าเย็นๆอ่ะทุกคนตัวเนี้ย อ่ะตัวนี้ใครรับเอาไปห้าห้าศูนย์พอ L X L ครับ L X L ห้าห้าศูนย์พอครับ ส่งรูปทางนี่ครับข้างบนนี้เลยนี่พี่ฟ้าอาเลข้างบนนี้เลยครับ อ่ะพี่หนิงห้าศูนย์นะครับตัวนี้โอเคเรียบร้อยครับ พี่หนิงแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยสวยนะ สวยมาก โอเคพี่หนึ่งขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่าเหลือสองตัวสุดท้ายแล้วครับเหลือสองตัวสุดท้ายแล้ว สองตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ทักทายค่ะขอบคุณมากครับพี่ป๊อป พี่หนิงนะครับพี่หนิง เอาไปห้าห้าศูนย์พอ อ่ะสองตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ไซส์ M นะครับแต่ความยาวคือ L ตัวนี้ไซส์ L นะครับคือความยาวเท่ากันเลยตัวนี้จะเป็นไซส์ฝรั่งนิดหนึ่งอ่ะสองตัวนี้ครับใครรับเอา เอาไปแค่ราคา หนึ่งพันสามร้อย พอสองตัวนี้นะครับราคาไซส์ไซส์ L ครับตัวนี้ไซส์ L อันนี้เป็นของอรดอครับอันนี้เป็นของแก๊ปครับมือหนึ่งทั้งสองเลยอ่ะใครรับเอาไปเลยครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์พอครับสองตัวนี้สองตัวสุดท้ายแล้วครับ สองตัวสุดท้ายมือหนึ่งทั้งสองนะครับอันนี้เป็นของอรดออันนี้ของเป็น จี เอ พี นะครับ จี เอ พี แล้วก็สะกดเอานะครับเพราะผมพูดชื่อไม่ได้เดี๋ยวโดนครับ มีไหมครับสองตัวนี้ครับสองตัวสุดท้ายแล้วใครรับเอาไปเลยครับหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับจบเลย หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับสองตัวนี้หรือว่า หรือว่าจะให้ผมให้ดูทีละตัวไหมให้ดูทีละตัวผมก็จะขายราคาหกเก้านะ หกเก้าทั้งสองนะครับ เอาไหมเอาไหมครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเปิดดีกว่า ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ทีละตัวโอเค คิดว่าสองตัวมันจะจะลดไงครับ สองตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่แพรรี่เสร็จหรือยัง <laughs> ไปซื้อน้ำอะไรนานจัง นี่ จี เอ พี ตัวนี้ไซส์ L ครับผม เฮ้ย เฮ้ยซิปหน้า ตัวนี้ซิปหน้าด้วยพูดพาราครับตัวนี้อ่ะพาราไปหกเก้าศูนย์พอครับ L ครับตัวนี้พาราหกเก้าศูนย์ครับมือหนึ่ง มือหนึ่งครับตัวนี้พาราหกเก้าศูนย์ครับ พาราหกเก้าศูนย์โอ้โหงามเนาะ พี่อะไรครับเนี่ยพี่อีหมูตุ๋น เหรอครับหมูตุ๋นเหรอครับพี่หมูตุ๋นเหรอครับ sorry I love TikTok ใครได้ครับตัวนี้ใครได้ครับ โอ้ยร้อยเก้าสิบไม่ได้นะพี่ ตัวนี้มือหนึ่งนะครับ ใครได้ครับ <laughs> ใครได้อะฝนก็ดูไม่ทัน อ่ะพี่ตุนครับพี่ตุนพี่ตุนแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่ตุน โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับเรียบร้อยอ่ะตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วครับ ตัวสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้โอ้โหฝันไลฟ์หมดแล้วพี่แพรรี่ยังไม่กลับมาอีก พี่แพรรี่ยังไม่กลับมาอีกเหรอ อ่ะสุดท้ายสำหรับวันนี้ สุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วครับผม มือหนึ่งนะมือหนึ่งนะ เดี๋ยวผมใครแค่ไหนไม่เป็นไร ตัวนี้ไซส์ L นะครับ ป้ายไซส์ M แต่ความยาวไซส์ L นะครับเพราะเป็นไซส์ฝรั่ง แล้วป้ายยังอยู่ครบแบบนี้เลย จึ้งโคตรจึ้งเลย อ่ะมา ตัวนี้เตรียมเลยครับตัวนี้ไม่หกเก้านะครับตัวนี้ไม่หกเก้านะ ตัวนี้สวยครับจริง เป็นลายทอหอนะครับ นี่ ที่รักมาแล้วเหรอครับโอเคตัวสุดท้ายพอดีอ่ะตัวนี้ใครรับเอาไปเจ็ดเก้าศูนย์ครับตัวสุดท้ายแล้วครับใครรับเอาไปเจ็ดเก้าศูนย์ครับ ใครสิบก่อน น้องฟอร์ดคนดู อ่ะเจ็ดเก้าศูนย์พี่ พี่พัสรีขาวสะอาดแคปแล้วกดหนึ่งเลยครับ มือหนึ่งนะพี่ตัวนี้ไซส์ L ครับ อ่ะพี่แคปแล้วกดหนึ่งเลยครับพี่พัสรี สวยมากจริง ยังอยู่ไหมครับถ้าไม่อยู่ผมให้คนอื่นนะ แล้วผมขายราคาอ่ะพี่พัสดีเรียบร้อยขอบคุณมากครับผม พี่อย่าลืมส่งรูปไปทางแอปเขียวตรงนี้นะ อย่าลืมส่งรูปไปทางแอปเขียวนะครับ เรียบร้อยครับหมดเกลี้ยงเลยครับตอนนี้ เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ พี่แพรรี่มาแล้วพี่แพรรี่มาแล้ว ท้อใจจริงๆอ่ารอพี่แพรครับรอพี่แพร พี่อะไรนะฟอลืมไปแก พอดีเลยเนาะจังหวะพอดีเป๊ะเลยอะ พี่พัสรีโอเค โอเคเรียบร้อย น้องก็ไม่รู้ อะไรนะครับ <laughs> ขอโทษครับพี่ขอโทษทีครับหมดแล้วครับหมดแล้วพี่ไม่ได้ไลฟ์ยังครับ ยังเหรอ ไลฟ์ยังครับพีเคเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ งั้นเอาอย่างนี้ขอ ขอเอาอย่างนี้ขอประมาณสามนาทีผมขอลงไลฟ์สามนาทีเดี๋ยวผมมาขึ้นใหม่ได้ไหมผมขอเอาอันนี้ไปให้เพื่อน แอดมินพับให้เรียบร้อยก่อนแล้วฟอร์ดจะขึ้นมาใหม่พร้อมพี่แพรรี่โอเคเนาะเดี๋ยวผมขึ้นอีกรอบหนึ่งนะผมขอเอาอันนี้ไปเคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมมาขึ้นใหม่นะแป๊บเดียวครับ ได้โอเคครับได้ครับเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปเคลียร์แป๊บหนึ่งก่อนจะได้สบายใจ